เทรดไม้ละกี่เปอร์เซ็นต์ดี อันนี้เป็นคำถามที่ฟิล์มเจอบ่อยมากนะคะ สิ่งที่จะตอบได้คือ risk of ruin ค่ะ ซึ่งจะรู้ risk of ruin คุณจะต้องรู้ win rate และ อาร์ อาร์ ของตัวเอง อันนี้นะคะเป็นเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่แนะนำในกรณีที่คุณมี win rate และมี อาร์ อาร์ เท่านี้ ถ้าเกิดว่าคุณมี win rate แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่ง คุณสามารถใช้ไม้ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่า win rate ของคุณไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะ ถ้า win rate คุณแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่ง คุณจะต้องใช้ความเสี่ยงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อปิดประตูเจ๊ง เทรด สิบ ไม้ชนะ เจ็ด แพ้ สาม เนี่ย ปิดประตูเจ๊งต้องใช้ความเสี่ยงสูงสุดแค่ สาม ยกตัวอย่างอีกอันนึง ถ้าเกิดว่า win rate เรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราเก็บ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เห็นไหมว่าเราสามารถใช้ความเสี่ยง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ คุณก็ลองไปดูเทคนิคเทรดของคุณเองว่าตอนนี้เทคนิคเทรดของเราอ่ะมี win rate เท่าไหร่ มี อาร์ อาร์ เท่าไหร่ แล้วลองมาเทียบดูว่าเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงที่ฉันใช้แต่ละไม้อ่ะมันเหมาะสมไหม